คุยเฟื่องเรื่องหญ้า บาย ดร.จันยา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับดาวอีกครั้งนะคะ ใน EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วค่ะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP พิเศษค่ะ วันนี้เราเอาคำถามจากเกษตรกรนะคะ ที่ถามเข้ามาทางเพจของสมาคมวิทยาการวัชพืชแห่งประเทศไทยค่ะ เกษตรกรเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องพ่นยาแล้ววัชพืชไม่ตาย วันนี้ก็เลยต้องบุกมาถึงบ้านของดร.จันยามณีโชตินายกสมาคมวิทยาการวัชพืชแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะเอาคำตอบนี้ไปตอบให้กับเกษตรกรค่ะ สวัสดีค่ะดร.
สวัสดีค่ะน้องดาววันนี้มีอะไรคะ
วันนี้มีคำถามจากเกษตรกรค่ะ ถามเข้ามาในเพจของสมาคม คือเกษตรกรเนี่ยเขาปลูกข้าว เป็นข้าว นาแห้งค่ะอาจารย์ที่สกลนคร แล้วเขาก็บอกว่าเขาพ่นยาไปแล้ววัชพืชเขาไม่ตาย วันนี้เราก็เลยต้องวิ่งมาหาอาจารย์เลยค่ะ เพื่อจะเอาคำตอบนี้ค่ะ ไปตอบให้กับเกษตรกรค่ะ
ค่ะ อันดับแรกเขาส่งรูปมา
เกษตรกรส่งรูปถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาถามว่า วัชพืชที่ไม่ตายเนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้ครับอาจารย์ ก็เลยส่งมา ปรากฏว่าภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะอาจารย์ วัชพืช
ไม่มีดอกด้วย
ส่งมาตอนแรกไม่มีดอก
ดูยากมากเลยนะคะแล้วทีนี้เราก็ต้องถามกลับไปว่า
ใช่ค่ะ
ใช้ยาฆ่าหญ้าอะไร
ใช่ค่ะ คือหนึ่งเนี่ยเราก็ให้เขากลับไปถ่ายรูปวัชพืชมาว่าวัชพืชที่เขาส่งมาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงถ่ายให้ชัดเจนเพื่อที่จะได้คำตอบที่ชัดเจนค่ะอาจารย์ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยทำนาหว่านข้าวแห้ง แล้วก็ไปซื้อยาที่ร้านขายยา ได้ยามา1กล่อง ก็เลยให้ส่งภาพยามาให้ดูค่ะอาจารย์
หน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ยาที่ส่งมาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นใน1กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่3ขวดค่ะอาจารย์ พอมาขยายดูอาจารย์พอมองเห็นไหมคะ
อ๋ออันนี้เนี่ย ปรากฏว่า มีสามขวดจริงนะคะแต่เป็นยาฆ่าหญ้านะอยู่2ขวด
ค่ะ
อีกขวดหนึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คือยาจับใบนะคะตัวแรกที่เขาใส่มาให้ในกล่องนี้ก็คือไตรโคเพอร์นะคะตัวที่2คือบิสพาริแบคนะคะเขาใช้2ตัวนี้ผสมกันใส่ยาจับใบแล้วก็พ่นปรากฏว่าก็เลยเหลือหญ้า
ใช่ค่ะ
ที่เขาถามเรามานะคะ
ใช่ค่ะ เหลือหญ้าเป็นใบแคบค่ะ
อันนี้เขาส่งภาพดอกมาให้เราดูนะคะอันนี้คือหญ้าดอกขาวนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าจะมองอันนี้เนี่ยถ้าเป็นนาข้าวแห้งเนี่ยเราสันนิษฐานได้2แบบคือ1การเตรียมดินไม่ดีก็คือมีตอสั่งเดิมอะที่มันยังเขาเรียกว่ามันตายไม่ดีนะคะ
มันค้างอยู่ในแปลงแล้วมันก็โตขึ้นมาใช่ไหมคะอาจารย์
มันค้างอยู่ ใช่ค่ะ หรือว่าเป็นไปได้ว่าตอนหว่านข้าวแห้งไปเนี่ยฝนไม่มาแต่ว่ามีน้ำค้างมีความชื้นเล็กน้อยมันก็พอที่หญ้ามันจะงอกได้ หญ้ามันก็เลยงอกขึ้นมาจนโตขนาดนี้นะคะแล้วก็แต่ว่าข้าวเนี่ยก็คงต้องรอฝนชุ่มๆหน่อยนะคะก็เลยหน้าตาอันนี้หน้าตาคงประมาณสักไม่เกิน20วันนะคะ
ค่ะ
สาร2ตัวที่เขาใช้เนี่ยนะคะก็จะอธิบายว่าไตโคเพอร์เนี่ยเป็นสารกลุ่ม O นะคะมันทำงานคล้ายๆออกซินนะคะ ก็คือคล้ายๆฮอร์โมนเราเนี่ยค่ะกำจัดได้เฉพาะใบกว้างกับกก
อ่า
ไม่กำจัดใบแคบ
ค่ะ
นี่คือเหตุผลที่ทำไมเขาต้องเอาอีกตัวมาบวกนะคะ
ค่ะ
บิสพาริแบกเนี่ยเป็นสารในกลุ่ม B นะคะอันนี้ยับยั้งเอนไซม์ acetolactate synthase เนี่ย นะคะก็กำจัดได้ใบแคบใบกว้างกก ยกเว้นหญ้าดอกขาว อันนี้คือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงได้มีปัญหาว่าเอ๊ะใช้ยาที่มันครอบคลุมหมดแล้วกำจัดใบแคบใบกว้างกกแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันกำจัดได้ทุกชนิดเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหลือหญ้าดอกขาว
อ๋อ อืม อ๋อค่ะก็เลยทำให้เกษตรกรรายนี้เหลือหญ้าดอกขาวตัวเดียวเลยในแปลงนะคะ
ตัวเดียว ตัวเดียวใช่
ทีนี้จะแก้ไขยังไงล่ะคะอาจารย์ตรงนี้
ทีนี้ อันนี้เราก็จะแนะนำว่านะคะน้องดาวก็แนะนำเข้าไปเลยว่าเราให้ใช้สารกลุ่ม A
ค่ะ
นะคะกลุ่ม A เนี่ยที่ขึ้นทะเบียนในนาข้าวคือดูข้างหลังนะว่ามีฉลากในนาข้าวนะคะมีรูปนาข้าวอยู่
อ่า
นะคะก็คือสารในกลุ่มนี้เนี่ยฆ่าใบแคบอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่ฆ่าใบกว้างใช้อย่างปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้แก่ fenoxaprop P-ethyl cyhalofop butyl quizalofop P-ethyl metamifop propaxidill นะคะ
อืม
ก็อันนี้ก็ให้เกษตรกรนำชื่อสามัญตรงนี้ไป ถามที่ร้านขายยาแล้วก็ไปพ่นได้เลย
ค่ะก็ อาจารย์หมายความว่าถ้าสมมติว่าใช้ยาในกลุ่ม A กำจัดวัชพืชประเภทใบแคบอันนี้ก็เท่ากับว่ากำจัดได้ทั้งหญ้าดอกขาวหญ้าข้าวนกหญ้านกสีชมพูนะคะที่เป็นใบแคบ
ยาข้าวนก ค่ะหญ้าเดือย หญ้าเดือย
ค่ะ
ตีนนกตีนกาอะไรได้หมดเลย
ค่ะแต่ถ้าคุณจะเอาไปใช้ถ้าเกษตรกรจะเอาไปใช้ในนาข้าวก็ต้องดูที่ร่างฉลากด้วยนะคะว่าร่างฉลากเนี่ยเขาระบุไหมว่าขึ้นทะเบียนในนาข้าวถ้าเขาขึ้นทะเบียนแล้วในนาข้าวก็แสดงว่าใช้ในข้าวเนี่ยปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมคะอาจารย์
ให้ใช้ในนาข้าว ใช่ค่ะจริงๆยาตัวนี้
ค่ะ
น้องดาวสงสัยไหมว่ามันเป็นยาที่ ฆ่าใบแคบ
ค่ะ
ข้าวเราในใบแคบหรือใบกว้างที่เราเรียนมาตอนที่แล้วเนี่ย
ข้าวเป็น ข้าวเป็นใบแคบค่ะอาจารย์
ข้าวเป็นใบแคบเอ๊ะแล้วทำไมข้าวไม่ตาย
อ่า
แล้วทำไมหญ้าตาย
อันนี้ นี่เป็นคำถามที่เรากำลังจะถามเพราะว่ามีเกษตรกรหลายคนและเราคิดว่าหลายๆคนก็คงสงสัยเช่นกันค่ะว่าเอายาใบแคบไปพ่น ข้าวซึ่งข้าวก็เป็นใบแคบแล้วทำไมข้าวไม่ตาย
หญ้าข้าวนกตายหญ้าดอกขาวตายหมดแต่ข้าวไม่ตาย
อันนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราคิดว่าหลายๆคนก็คงสงสัยอาจารย์มีคำตอบให้ดาวใช่ไหมคะ
มี
แต่ไม่ใช่ EP นี้ค่ะติดตามคำตอบนี้นะคะใน EP ถัดไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่ให้คำตอบอย่างกระจ่างเลยนะคะสำหรับการกำจัดหญ้าดอกขาวที่หลงเหลืออยู่ในนาข้าวกำจัดไม่ได้นะคะขอบคุณดร.จรรยามากๆค่ะ
จ้ายินดีจ้า
แล้วเดี๋ยวเรากลับไปพบกันใน EP ที่ 4 นะคะกับคำถามที่หลายๆคนก็ยังสงสัยว่าเอายาใบแคบนะคะไปพ่นในนาข้าวแล้วทำไมข้าวถึงไม่ตายเจอกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ